ครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกครับวันนี้ผมมีวิธีการขุดเงิน cryptocurrency นะครับทั้ง 2 เหรียญก็คือเหรียญ TRX นะครับแล้วก็เหรียญ USDT มาแบ่งปันเพื่อนสมาชิกให้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับซึ่งตัวนี้บอกเลยนะว่าใครไม่เล่นตอนนี้นะครับผมเพื่อนสมาชิกจะเสียดายโอกาสมากๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนสมาชิกลองตัดสินใจดูนะแต่ถ้าใครตัดสินใจว่าจะเล่นนะครับผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอของช่อง KabTang แล้วนะครับซึ่งในการสมัครนะครับถ้าใครสมัครช่วงนี้จังหวะนี้เป็นนาทีแรกๆแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวแอดมินของเขาเองนะครับก็มีการติดต่อแล้วก็ประสานงานมาด้วยนะครับว่าตัวนี้จะเปิดแล้วก็จะอยู่นานที่สุดเลยนะครับซึ่งตอนนี้มีการโปรโมทนะครับแล้วก็มีการประกาศนะครับในส่วนของกิจกรรมโบนัสต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นนะครับ challenge ที่เขาได้ทำการจัดจากประเทศก่อนหน้านี้นะครับนำรีวิวบรรยากาศมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูได้ชมกันซึ่งต้องบอกเลยว่าแพลตฟอร์มที่มีการเปิดในลักษณะบริษัทและมีการเปิดในเครือข่ายแบบนี้นะครับมีการเปิดเป็นบริษัทมีคนเข้ามาขนาดนี้แล้วก็มีการรีวิวขนาดนี้ไม่ปิดตัวง่ายอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นใครที่สนใจแพลตฟอร์มตัวนี้ต้องการจะขุดเหรียญ cryptocurrency นะครับ2ตัวก็คือเหรียญ TRX แล้วก็เหรียญ USDT Staking ง่ายๆนะครับตัวนี้มาดูกันว่าขั้นตอนและวิธีการทำตัวนี้เป็นอย่างไรครับผมก่อนอื่นเลยถ้าท่านทำการสมัครนะครับสำหรับแพลตฟอร์มตัวนี้นั้นเราจะต้องเริ่มจากการนะครับใส่ในส่วนของอีเมลซึ่งนะครับแพลตฟอร์มตัวนี้จำเป็นจะต้องใช้อีเมลจริงๆเท่านั้นนะครับไม่สามารถ make อีเมลปลอมขึ้นมาใช้ได้เนื่องจากว่าถ้าเราสมัครแล้วนะครับจำเป็นจะต้องรับเป็นในส่วนของรหัส OTP เพื่อยืนยันการเข้าระบบนะทีนี้นะครับพอเราเข้ามาในระบบแล้วนะครับระบบก็จะมีการแจกเงินฟรีๆเราสามารถเข้ามาเช็ครางวัลก่อนได้เลยนะครับตรงชุดคำสั่งซึ่งเมนูชุดคำสั่งนี้นั้นหมายความว่านะครับไม่ว่าเราจะเช่าซื้อหรือ staking hero ตัวใดก็ตามนะครับคำสั่งเมนูนี้ก็จะมาอยู่ตรงหน้าคำสั่งนั่นเองนะครับผมดังนั้นตอนนี้ที่ผมบอกว่าแจกฟรีๆ100 TRX เพื่อนสมาชิกสามารถรอรับรางวัลจากการนับถอยหลังตรงด้านล่างนี้เมื่อนับเวลาถอยหลังเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นการกดถอนเงินได้เลยนะถือว่าเป็นการแจกเงินแบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิกใหม่อย่าพลาดเลยนะครับสำหรับวิธีการสร้างรายได้นะครับตัวนี้เล่นไม่ยากเลยเพื่อนสมาชิกครับผมมันจะมี interface บอกเราอยู่นะครับซึ่งถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพื่อนสมาชิกสามารถมาเปลี่ยนตรง language นะครับได้ตรงกดตรงลูกโลกนะครับมันก็จะมีในส่วนของ English Program นะครับภาษาไทยนะครับภาษาตุรกีภาษาต่างๆถึง5ภาษาให้เราได้เลือกนะเป็นคนที่ไหนก็ได้นะครับสามารถที่จะใช้สกุลเงินกลางของ Cryptocurrency นะครับเหรียญ TRX และก็เหรียญ USDT ในการ staking กลางได้เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าแพลตฟอร์มนี้นั้นไม่ได้เปิดแค่เพียงประเทศไทยนะครับแต่ยังเปิดกว้างไปอีกหลากหลายประเทศนั่นก็หมายความว่าแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มตัวนี้เน้นย้ำเลยนะครับว่าเปิดตัวอย่างยาวนานแน่นอนทำไมผมถึงมั่นใจนะครับก็มีหลากหลายเหตุผลที่ผมมั่นใจและหนึ่งในนั้นที่ผมตอบได้เลยก็คือด้วยประสบการณ์ตรงที่ผมเล่นแพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันเหล่านี้มาไม่น้อยกว่า10 ปีผมก็รู้นะครับว่าแพลตฟอร์มตัวไหนอยู่และยาวนานนั่นเองนะครับเมื่อเราต้องการที่จะเข้าหารายได้เรามาที่ตลาดนะครับในตลาดนั้นจะมี interface บอกไว้ด้านบนตลาดนี้นะครับอยู่2โปรแกรมนั่นก็คือการขายและไม่เปิดนะครับทีนี้ไอ้คำว่าไม่เปิดเนี่ยผมสงสัยผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรเราก็เลยลองกดเข้าไปดูปาติโท โอ้มันสุดยอดเลยนี่เห็นไหมนะครับ นี่คืออนาคตที่มันยังไม่เปิดเผยออกมา นั่นก็คือนะครับ มันจะมี NFT ตัวใหม่นะครับ ซึ่ง NFT ตัวใหม่นั้นมีการ staking มี skin หน้าตาที่แตกต่างนะครับผมแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็น USDT หรือ TRX นะครับผมลองเลื่อนลงดู นี่มันก็จะมีในส่วนของ 90 วันครับผม staking 90 วัน staking 180 วันนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาสูงสุดเนี่ย staking 1 ปีเลยทีเดียวนะครับ 365 วันเรียกได้ว่าเรากด staking ทีเดียวเรารับรายได้กันได้ทุกวันแบบเป็นปีเลยทีเดียวนะครับผมส่วนตอนนี้นะครับตัวใหม่ล่าสุดที่เปิดขายอยู่นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น 5 ตัว 5 ฮีโร่ด้วยกันเท่าที่ผมมาลองดูนะครับมันก็จะมีสายTRX นะครับสาย USDT แล้วก็เริ่มต้นสตาร์ทในราคาถูกนะครับอยู่ที่ 1 USDT นะครับผม 1 USDT สามารถที่จะเติมเงินแล้วก็กดสร้างรายได้เพื่อรับปันผลกำไร 15 วันได้เลยนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำเพื่อนสมาชิกใครที่พอมีทุนทรัพย์ผมแนะนำให้เติมเงินอยู่ประมาณ 100 USDT ขึ้นไปนะครับสามารถที่จะสร้างกำไรรายวันอยู่ที่วันละ 1%นั่นก็หมายความว่านะครับถ้าเราเติมเงินเข้าไป 1 USDT เราก็จะสามารถสร้างรายได้อยู่ที่วันละ 1 USDT หรือวันละ 35 บาทนั่นเองนะครับเพื่อนสมาชิก แต่ถ้าใครนะครับมีทุนมากหน่อยนะครับผมแนะนำอยู่ที่ 1,000 USDT นะครับผมเราจะสร้างรายได้ 15 วันนะครับวันละ 1 USDT ท่านก็คูณไปเท่ากับว่า 15 วันมันก็จะเป็น 15 นะครับถ้า 1,000 USDT มันก็จะเป็น 150 USDT นั่นเองนะครับผมรับปันผลกำไรง่ายๆนะครับ150 USDT นะครับภายใน 15 วันเท่านั้นเองเพื่อนสมาชิกครับผมพอหมดครบ 15 วันแล้ว เราก็สามารถที่จะเล่นแผนนี้ซ้ำเหมือนเดิมได้นั่นเองนะครับผมดังนั้นถ้าเรานะครับมีเงินหรือมีทุนอยู่ผมก็แนะนำจัดตัวนี้ได้เลย รับรองไม่เสียใจนะครับผมทีนี้นะครับถ้าเลื่อนลงมานะครับตัวอื่นมันก็จะคล้ายๆกันนะครับเป็นลักษณะเดียวกันแผนต่างกันเท่านั้นเอง มันก็จะเพิ่มเป็นนะครับในส่วนของ 30 วันนะครับซึ่งตัวนี้ก็ออกมาแล้ว 2 ตัว และในอนาคตนะครับที่ผมดูตัวนะครับ interface คำว่ายังไม่เปิดมันก็จะมีแผนในอนาคตก็ปล่อยออกมา 60 วันนะครับ 90 วันแล้วก็ 180 วันในอนาคตมีเปิดแน่นอน ก็นะครับทั้งหมดนี้ที่ผมได้ร่ายยาวมาทั้งคลิปวิดีโอผมนั้นนะครับเจตนาที่จะแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะครับกับแพลตฟอร์มใหม่ๆแบบนี้นะครับของ Coinvert นะซึ่งตอนนี้ยูทูบเบอร์หลายๆช่องเริ่มสตาร์ทกันแล้วนะและเรื่องต่อไปนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือเรื่องของการถอนเงินนะครับซึ่งถ้าเราต้องการถอนเงินนะเราเข้ามาในเมนูที่4นะครับเราก็กดคำว่าถอนเงิน ซึ่งการถอนเงินของแพลตฟอร์มนี้ทำค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งหน้าตาการถอนเงินนั้นนะครับสามารถที่จะกรอกข้อมูลได้ง่ายๆ โดยสกุลเงินที่ใช้ถอนนะครับมี 2 สกุลก็คือ USDT และ TRX นะครับผมส่วนตรงนี้ก็เพนนะครับในส่วนของอินเทอร์เน็ตหรือ network นะครับมันก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของ TronLink นะครับแล้วก็ BSC นะครับหรือ Ethereum ก็ได้แล้วแต่ว่าสมาชิกจะสะดวกตัวไหนนะครับส่วนการถอนเงินนั้นก็ได้ตั้งแต่ 15 USDT ขั้นต่ำนะครับ 15 USDT ขั้นต่ำนะถ้าเป็น USDT แต่ถ้าเป็น TRX ผมลองสลับมาดูตรงนี้นะครับถ้าเป็น TRX เขาก็จะฟ้องว่า 20 TRX ขั้นต่ำนะครับดังนั้นใครที่มีนะครับปันผลกำไร 15 USDT หรือ 20 TRX ก็สามารถที่จะทำการถอนได้เลยนะครับเข้ากระเป๋าของเราได้เลยเนาะ